กิษดาและมังอุดมตามมาเก็บงานนะครับ
ท่านราชครูมังปุโร
เป็นไปตามแผนพะยะค่ะ
เรากลับตาม เสด็จพี่ไม่ทัน และเราจะกลับไปรายงาน เสด็จพ่ออย่างไร ท่านมีสิ่งใดที่จะแนะนำข้าหรือไม่
โอกาสถึงมือพระองค์ท่านแล้ว พระองค์ท่านก็ทูลต่อพระองค์ท่านเลยว่าเสด็จพี่ของพระองค์ท่าน ได้ตายแล้วพะยะค่ะ บัลลังก์วังหลวง จะมอบถึงมือพระองค์ท่าน ในเร็ววันนี้พะยะค่ะ
เออ เกร่งเข้าเมืองเออ เออ เพื่อทูลความ เออ
เริ่มเถอะพระองค์ท่าน
หากใครจะประนามเออ เออ เออ ไม่สนใจ
พระองค์จะรอดูความสำเร็จของฝ่าบาทพะยะค่ะ
กลับคืนสู่ราชวังหลวงเพื่อกราบทูล